อันนี้เป็นปลั๊กปกติทั่วไป
ครับปกติเนี่ยได้สบายเลย
สวัสดีค่ะตู้อบไฟฟ้า แบบใช้ได้สองระบบค่ะ ตู้ใหญ่
เวลาจะใช้อย่างนี้นะฮะนี่เดี๋ยวต้องแกะออกทีเนี่ยเราเสียบปลั๊ก
ขอดูขั้นตอน
พอไฟติดเนี่ยมันแค่มันโชว์ว่าตอนนี้มีไฟเข้าแต่ยังไม่ทำงาน จะทำงานต่อเมื่อเราสับคันเอาตัวนี้ขึ้น
สติกเกอร์อ่าฮะครับผม
จะขึ้นตัวนี้ไฟตัวนี้ติดพัดลมตัวนี้ทำงานแต่ความร้อนยัง
อ๋ออันนี้คือริมนี้จะทำงานแล้ว
ใช่คนละตัว นี่ความร้อนยังความร้อนจะทำงานต่อเมื่อเราปรับ
ปกติเขาอยู่ที่อุณหภูมิกี่องศา
ถ้าเป็นแดดอยู่ที่60
กล้วยใช่ป่ะ
ถ้ากล้วยอยู่ที่50เนี่ย50
ก็แค่50ก็พอ
ใช่
ใช่ค่ะ
50เนี่ย50แต่ว่าได้50แล้วเขาจะตัด เวลาต่ำกว่า50ลดมาเหลือ45ต่ออย่างเงี้ยตัดต่ออัตโนมัติเลย
ขึ้นอยู่กับแสง
ใช่ครับใช่ครับถ้าเราไปตากแดดด้วยก็ทำงานร่วมกันไปเลยถ้าเราไม่มีแดด
ทีนี้เราถ้ามีแดดเราก็ดึงไปตัก
นี่มันจะรอบเป้าเลยเด้อ
ไม่ต้องเสียบ
ถ้ามีแดดสบายเลยเนี่ยลากมันลากได้
เสียบได้เลย ได้แต่ถ้าเกิดเราแบบแดดมันมีมั่งไม่มีมั่งเงี้ยมันก็จะ
ได้
แห้งช้า
ครับ
แต่ถ้าเราเสียบไว้มีแดด จะตัดโดยอัตโนมัติ
ก็คือความร้อนมันจะเสมอ
ใช่ครับ
ตลอดเวลา
ใช่ แต่ถ้ามีแดดนะไฟฟ้ามันก็ไม่ทำงาน
ที่ดูพี่บอกว่าค่าไฟประมาณ5 บาทต่อวันใช่ไหม
ใช่ฮะใช่ฮะประมาณนั้นมันทำงานแค่นาทีเดียวเดี๋ยวแค่ดูเนี่ย
5 บาทต่อวัน อืม
นาทีเดียวมันก็ตัดแล้ว
ตัดต่อเป็นอัตโนมัติ
แต่พัดลมตัวนี้จะไม่ทำงานต่อถ้าทำจะทำต่อเมื่อมีแดด
อืม อันนี้ก็สองชั้นสองชั้นไม่มีปัญหากับเรื่องตากเลย
สองชั้น ไม่มีฮะไม่มี
ตากพร้อมกันสองชั้นได้เลย
ได้ ลองดูนี่ฮะสองชั้น เนี่ยของตะแกรงสแตนเลสนี่เริ่มร้อนแล้วใช่เพิ่งเสียบกี้นี่เอง
นี่ก็คือเริ่มร้อนแล้ว ร้อนเร็วมาก
เนี่ยแล้ว
ข่าได้ตะไคร้ได้
ได้สบายเลย
ที่เห็นพี่บอกว่าท่อความร้อนห้ามไปโดนเลยถ้าเสียบปลั๊ก
ใช่ใช่ ใช่
ถ้าเสียบปลั๊กคือห้ามโดนท่อความร้อนเลย
มือหลุดอ่ะเนื้อหลุดอ่ะ ร้อนเนื้อหลุดอ่ะ
ก่อนตากนะคะนำตะแกรงไปล้างก่อนนะคะ
คือถ้าตากกล้วยอ่ะมันจะมีปัญหาอยู่ที่ว่าตะแกรงอ่ะมันมีสารเคมีเวลาเขาผลิตอ่ะ
อ่า
มันจะทำให้กล้วยดำครั้งแรกๆอ่ะต้องทำความสะอาดตะแกรงให้ดีก่อน
อ่า
ล้างน้ำยาล้างจาน
ล้างด้วยน้ำ
ได้ได้ได้
น้ำยาล้างจานปกติเลย
ได้ได้ได้
แล้วต้องให้แห้งก่อนเข้าตู้ไหมหรือว่าไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
เราเช็ด
เช็ดเอาก็ได้
แล้วก็ให้หมาด
ก็ได้แต่ว่าเข้าไปเดี๋ยวมันก็แห้งเองถ้าเราอยากจะให้มันแห้งให้นั่นไว
คือตากครั้งแรกอ่ะกล้วยดำมันอย่าตกใจเพราะว่ามันเป็นที่
ตะแกรง
ใช่ ครั้งสองครั้งสามมันจะหาย
คือ ถ้าดำนี่กินไม่ได้เลยใช่ไหม
ได้มันดิ้นได้แต่มันไม่สวยไง
สีแค่สีไม่สวย
ไม่สวยมันจะเป็นรอยตาเล็กๆดำๆติดกล้วยมา
แต่พอตักไปสองช้อนสองสามมันก็หาย
อันนี้เราก็ตากปลาเค็มได้เลย
ได้เลย
แล้วมันมีกลิ่นไหมถ้าตากกล้วยด้วยตากปลาเค็ม
ไม่มี
อยู่ที่เราล้างตะแกรง
ต้องแยกกันนะคนละครั้งตากรวมกันไม่ได้เพราะกลิ่นจะปนกัน ถ้าคนละครั้งก็ไม่มีคนละครั้งเราตากเสร็จแล้วเราก็ทำความสะอาดแล้วก็เอาไปผึ่งแดดให้ความร้อนมันฆ่าเชื้อก่อนแล้วถึงมาตาก ก็จะไม่มีกลิ่น
ที่สนใจคือต้นกล้วยแล้วก็ข่า
ครับ
ตะไคร้ <laughs> ข่าอยู่ในป่า
ตอนเนี้ยนะเขากำลังนิยมมากเลย
ครับ
ดอกอัญชันอ่ะเขาขายดีมากเลย
เจ้านี้เขากำลังจะทำดอก
ใช่
อ่า
อัญชัน
ดอกอัญชันเนี่ยกิโลละ
สี่ร้อย
400 นู่นแน่เนี่ย
ใช่
แต่
คือ
ลูกค้าเนี่ยเยอะมากเลยตอน
เนี่ยดอกอัญชันอ่ะแจ๋วมากเพราะดอกอัญชันอ่ะจะทำให้สีมัน drop น้อย
ที่เขาที่เราที่พี่ไปส่งเครื่องอ่ะเขาอยู่แถวไหนอ่ะ
ที่ดอกอัญชันเยอะๆฮะ
อ๋อเออสุรินทร์
อืม
สุรินทร์
เยอะมาก
เห็นแบบดอกอัญชันเยอะมากเลย
ใช่สุรินทร์ นั่นเขาเป็นทำเป็นดอกอัญชันเป็นอาชีพเป็นแบบทั้งหมู่บ้าน
เนี่ยตรงเนี้ยที่เลยมาตรงนี้ก็
ตรงนี้บ้านกำนันนี่ก็สี่ตู้มั้งกำนันอ่ะ
กำลังไหน
เนี่ยโอ้โหเลยมาหน่อยอ่ะเลยถนนเส้นนี้แหละ
เนี่ยเหรอที่เขาปลูก
เลยมาตรงนี้เหรอ
อ่า
ขี้เหล็ก
ไม่แน่ใจเขาถากกล้วยที่ลูกสาวเขาก็ถากกล้วยอ่ะ
เหรอ
โพสต์เขาขายให้เห็น
อืม
เขาขายกล้วย
ซื้อไปสี่ตู้เลยมั้งกำนันอะ
เนี่ยผมก็จะเริ่มทำกล้วยตากเกิดคือตอนปกติเขาตากแม่เขาตากแดด ตากแดด
ไหนนะเนี่ยตัดไปแล้วไหนนะ พอมันร้อนได้มันก็ตัดถ้ามันเย็นอุณหภูมิลดลงมันก็จะต่อ ปกติ ตัดต่อ
ตัดต่อโดยอัตโนมัติ
นี่เราก็เหมือนได้สองตู้เพราะว่าเราสองชั้น
ฝนตก ใช่เพราะมีสองถาด ก็เหมือนได้สองตู้เลย ก็ตู้ละ1.5 ตารางเมตรสองตู้ก็3 ตารางเมตรคุ้มอ่ะคุ้ม ลองเปิดให้อากาศมันออกมันจะได้ทำงาน ตอนนี้มันลองเนี่ยลองมือวางเข้าไปได้
อืม
เหมือนตากแดดอ่ะใช่ไหมเหมือนแดดอ่ะ